กรุงเทพประกันชีวิต เปิดบ้านต้อนรับนักขายรุ่นใหม่ กับงานที่ใช่ใช้ชีวิตที่ชอบ ในงาน Bangkok Life Grand Open House สองพันยี่สิบห้า บริษัทกรุงเทพประกันชีวิต จำกัด มหาชน จัดงานสัมมนาสุดยิ่งใหญ่ Bangkok Life Grand Open House สองพันยี่สิบห้า นำโดยคุณจักรพงษ์แสงแก้ว ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ สายงานตัวแทนและที่ปรึกษาทางการเงิน บริษัทกรุงเทพประกันชีวิต จำกัด มหาชน ที่จะเปิดบ้านต้อนรับผู้บริหารตัวแทน ตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาทางการเงิน ตลอดจนผู้ที่สนใจกับการก้าวเข้าสู่อาชีพตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาทางการเงิน เพื่อร่วมเส้นทางกับงานที่จะทำให้เปลี่ยนชีวิต สู่อิสรภาพทางการเงิน โดยการจัดงานในครั้งนี้ยังได้รับเกียรติจาก ดอกเตอร์วิทย์ สิทธิเวคิน ผู้ดำเนินรายการชื่อดังของไทย มาร่วมแชร์ประสบการณ์ และความสำคัญของอาชีพตัวแทนและที่ปรึกษาทางการเงินอีกด้วย
จำนวนมากมายเลยนะครับ ไม่รู้ครับว่าต้องใช้กลไกอะไรในการที่จะดูแลตัวเองให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นครับเรื่องของประกันมันจึงจะมาช่วยตอบโจทย์ แต่ก่อนผมไม่เคยแคร์สิ่งเหล่านี้มีคนไล่ผมฟังผมไม่เคยแคร์เลยนะครับ แต่พอผมเลื่อนอายุสามสิบห้า สี่สิบแคร์ไหมครับ แคร์ครับ ผมถามว่าถ้าเกิดว่าผมอายุเกินเจ็ดสิบห้ามีคนถามบอกว่าเฮียอายุมากแล้วเฮียทำอะไรกูขอไปเร็วๆได้ไหม เอาถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่าผมมีเงินถึงอายุเก้าสิบและสุขภาพผมดีก็โอเคครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่เจ็ดสิบห้ากำลังงามครับ จากไปแต่ว่ามนุษย์มันปิดสวิตช์ตัวเองไม่ได้ครับบ้านเราไม่มีกฎหมายการุณยฆาตนะครับ เพราะฉะนั้นมีความหมายว่าผมจะต้องทู่ซี้อยู่มันไป เกิดผมแข็งแกร่งมากครับ ผมอยู่ถึงอายุเก้าสิบห้าครับ ผมก็มีเงินใช้อีกสามสิบห้าปี ถ้าผมไม่วางแผนก่อนผมอยู่ได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ ตายครับ ถ้าเกิดว่ามีโรคร้ายอีกไปกันใหญ่ครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุนะครับที่บอกว่าทำไมอาชีพนี้ เรื่องของการวางแผนทางการเงิน เรื่องของการประกันจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญและคนตระหนักถึงมันทุกทุกวัน ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะมันมีความท้าทายสิ่งเหล่านี้มากขึ้น
ด้านคุณจักรพงษ์แสงแก้ว กล่าวเพิ่มเติมถึงการจัดงานในครั้งนี้ว่า การจัดงานในครั้งนี้ ถือเป็นการสร้างโอกาสให้กับผู้ที่สนใจ แสดงให้เห็นการเติบโตในอาชีพ นำไปสู่การมีอิสรภาพทางการเงิน พร้อมตอบรับนโยบายของบริษัท ที่มุ่งเน้นการเป็นบริษัทประกันชีวิตอันดับหนึ่งด้านความใส่ใจ โดยผ่านกลยุทธ์ สอง เอ็กซ์ Speed Recruitment and Development อัดเต็มสปีดการสร้างและพัฒนาทีมงานให้เติบโตอย่างยั่งยืน
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นปีที่กรุงเทพประกันชีวิตนะครับ ประกาศวิสัยทัศน์ใหม่ของเรานะครับ ที่ต้องการเป็นอันดับหนึ่ง เป็นบริษัทประกันชีวิตอันดับหนึ่งในด้านความใส่ใจนะครับ แล้วก็ในระดับช่องทางตัวแทนเอง โดมก็มีนโยบายนะครับ ที่เรียกว่า สอง เอ็กซ์ Speed Recruitment and Development นั่นก็คือการเร่ง speed อัดเต็ม speed ในการสร้างตัวแทนใหม่นะครับ แล้วก็การพัฒนาตัวแทนและผู้บริหารตัวแทนของเราให้เติบโตอย่างมั่นคงและก็ยั่งยืนนะครับ ดังนั้นที่มาในงานวันนี้นะครับก็คือเป็นงาน Bangkok Life Agency Grand Open House นะครับ เราจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อเปิดบ้านต้อนรับ ผู้ที่สนใจในอาชีพตัวแทนและที่ปรึกษาการเงินนะครับมารู้จักกับอาชีพของเรามารู้จักกับบ้านกรุงเทพประกันชีวิตนะครับในวันนี้บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตมีการสนับสนุนที่เพิ่มขึ้นสำหรับตัวแทนใหม่นะครับข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของโบนัสพิเศษนะครับเรามีการปรับปรุง Fast Achievement Bonus นะครับที่ให้เร็วขึ้นนะครับจ่ายขึ้นเร็วขึ้นตั้งแต่ปีที่สองนะครับแล้วก็จ่ายมากขึ้นรวมสี่สิบเท่าของโควต้าเงินเดือนนะครับของตัวแทนนะครับดังนั้นทำให้ตัวแทนของเรามีโอกาสที่ได้ผลตอบแทนมากกว่าและเร็วกว่านะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังมีการสนับสนุนการพัฒนานะครับเป็นปีแห่งการ ส่งเสริมการ develop หรือการพัฒนาอย่างเป็นระบบนะครับเรามีโครงการเราต่อยอดโครงการ Smart Professional Agent Smart Professional Financial Advisor แล้วก็ Smart Professional Leader นอกจากนี้เรายังมีโครงการสนับสนุนที่เรียกว่า Fast Track to เอฟ เอ บี ก็คือโครงการที่ช่วยให้คนที่สนใจมาเป็นตัวแทนกับเราสามารถพิชิตเงินล้านมีรายได้สี่ปีสิบล้านได้จริงนะครับเป็นการสนับสนุนระยะยาวนะครับแล้วก็มีโครงการต่างๆมากมายระดับผู้จัดการแล้วก็มีการเปิดตัวโครงการ Talent Management Master Manager นะครับสำหรับผู้บริหารระดับเริ่มต้นระดับกลางเหล่านี้เป็นสิ่งที่บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตให้ความสำคัญนะครับสำหรับผู้ที่ตัดสินใจร่วมงานกับเราเราจะช่วยให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จในอาชีพตัวแทนและที่ปรึกษาการเงินได้อย่างแน่นอนครับ ถ้าเราเจาะไปในเรื่องของ โปรไฟล์นะครับของตัวแทนใหม่ของเราเราพบว่าสัดส่วนระดับปริญญาตรีขึ้นไปพื้นฐานการศึกษาที่จบระดับปริญญาตรีขึ้นไปมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีสัดส่วนที่สูงมากนะครับมากกว่าในอดีตนั่นก็คือสะท้อนให้เห็นถึงว่าอาชีพนี้เป็นที่ยอมรับมากขึ้นคนที่มีการศึกษาระดับปริญญาตรีเริ่มสนใจจะมาเป็นตัวแทนและที่ปรึกษาการเงินมากขึ้นมีตัวแทนที่เป็นระดับปริญญาโทหรือปริญญาเอกก็มีมาสมัครกับเรานะครับในด้านของช่วงอายุนะครับเราก็มีสัดส่วนของตัวแทนที่มีอายุต่ำกว่า สี่สิบ ปีหรือตัวแทนคนรุ่นใหม่ มากขึ้นนะครับมีตัวแทนแต่ในขณะเดียวกันในตัวแทนที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีซึ่งอย่างที่วันนี้ทางวิทยากรพิเศษของเราดรวิทย์ได้ฉายภาพให้เห็นว่าโครงสร้างประชากรไทยเปลี่ยนไปคนอายุยืนยาวขึ้นคนที่ อายุ หกสิบ เดิมเคยเกษียณจากอาชีพได้อย่างถาวรก็คือไม่ต้องทำงานแล้วยังมีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีพแต่วันนี้บางคนยังมองหาอาชีพที่สองเพื่อเพิ่มรายได้หรือว่าเป็นอาชีพที่ทำให้เขายังคงความสามารถในการใช้ชีวิตได้อย่าง มั่นคงมากขึ้นมีคุณภาพชีวิตหลังการเกษียณที่ดีขึ้นเราก็มีสัดส่วนของตัวแทนที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีเติบโตขึ้นเช่นกันนะครับดังนั้นก็ในทุกๆมิติเลยมีการเพิ่มขึ้นครับ การมีช่องทางรายได้ที่มากขึ้นนะครับเป็นโอกาสสำหรับคนที่กำลังมองหา งานนะครับเราจะเห็นว่าในทุกๆถ้าเราไปย้อนสถิติดูนะครับในอุตสาหกรรมประกันชีวิตในช่วงที่เกิดวิกฤตทางการเงินหรือวิกฤตทางเศรษฐกิจที่มีการลดหรือเลิกจ้างเราจะพบว่าสัดส่วนของคนที่เข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับอย่างมีนัยสำคัญดังนั้นมันเป็นสภาวะที่สอดคล้องกันดังนั้นดมเชื่อเชื่ออย่างยิ่งว่า เราถ้าเตรียมตัวก่อนถ้าเรารอให้วิกฤตเกิดแล้วเราเพิ่งมาเริ่มต้นสตาร์ทขาที่สองขาที่สามขาที่สี่ รายได้จากขาที่สอง สาม สี่อาจจะไม่เพียงพอมาจุนเจือรายจ่ายในครอบครัวแต่ถ้าเราสตาร์ทขาที่สองเร็วขึ้นเรามีรายได้หลากหลายช่องทางจะทำให้ความมั่นคงของทุกๆคนมีมากขึ้นครับ